พี่เป็นคนไม่ดีหรอครับพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะคือถ้าเรื่องดีไม่ดีเนี่ยมันมันดีขายเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทํากันได้สองคนเราจ้างไม่ได้คนนุณีเข้าใจใช่ไหมคะความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะ่นะนักเอาปัจจุบันสิคุณพี่ แ่นคอยก็ไปคบพระตัวแห่งดีเอาเเป็นพระ้ทีหลายคนแบบจะตั้งไม่ต้องตั้งคำถามว่าดีไม่ดีคือเรื่องดีอะดีค่ะทุกคนแต่บางทีบางทีแฟนถามว่าเอเรื่องทำแบบพวกของข้าวอะไอ้นี่ไหมดีแต่ว่าตรงนั้นเราจ้างแม่บ้านทําได้หนูมีแม่บ้านสองคนนะคะ แล้วพี่ปุ้ยไม่เคยได้กต้องทํางานบ้านนะคะบางทีมันเป็นเขาพูดหยอกเขาไอ้นู่นนี่นั่นคนจะว่าเขาถูบ้านอะไรเขาไม่ได้ถูบ้านนะคะทุกคนเขาไม่ได้ซักผ้าให้หนูนะคะหนูมีแม่บ้านหนูมีแม่บ้านทําค่ะคุณพี่ยี่วันพระก็ได้ดีเขาบอกเออบางทีพระยังไม่ดีเลยอะคิดดูแต่บางทีโมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าการเข้าสังคมอะไรต่างๆที่แบบเวลเราไปเจอเพื่อนเจอฝูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่เราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกับเราไม่ได้ไม่เนีจ้างแม่บ้านไปงานมันเกิดเออจ้างว่าคืออย่างเลิกอย่างเล่องงานม,มันเกิดว่าอ,อะไรเนี่ยมันหนูไม่ได้เกิดปีเดียวหนูไม่ได้เกิดคนเดียวมันคบกันมาเก้าปีมันเกิดมีเก้าครั้งไม่ใช่ครั้งแค่ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งอะไรจําแอร์ได้มันไม่เบอร์ห้านะแอร์บ้านไหนไม่เบอร์ห้ามาต่อบกูีปุกศูนย์ได้ศูนย โลกงานมันเปนติดเครื่องเดียวจังแอร์ได้วันี่แอร์คืออะไรนี่แอร์กี่ถ้าตบมันมันยูไก่ค่ะมันหยุมบะฮอดโสดค่ะตอนนี้โสดรักสมัครแฟนเพิ่มชื่อตอไปร้ันค่ะรันคิวค่ะแล้วบอสดีไหมมันก็ดีของมันอ่ะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็ดีในส่วนของมัน มันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้างคนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้คุณพี่ทําดีใ <c oughs> ทางานในเพจหรือปบางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตามนี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปีนอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ จริงคือดีแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะเปอร์เซ็นต์ของของความแบบความดีมันอยู่ที่ว่าความรักมันอยู่ที่ว่าไมซ์เซ็ตของความรักของคุณนะ่ะคุณให้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์คุณให้คุณให้เซ็กสมมติบางคนบางคนให้เซ็กร้อยเปอร์เซนต์ให้ความดีสามเปอร์เซนต์อะไรเงี้ยมันมันอยู่ที่ว่าเรื่องไหนเขาให้เขาให้เรื่องไหนเป็นหลักอะคะ่ะทุกคนมันอยู่ที่เราเลือกอะความดีถ้าเกิดวัดกันแค่ว่าความดีตรงเนี้ย หนูเชื่อว่าแบบก็น่าจะมีหลายคนที่คือไม่ไม่งั้นมันไม่มีคนเขาเรียกว่าอะไรอะมันตอบยากอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกมันก็มีทั้งดีไม่ดีอะ่ะไม่แกะหันเออได้ได้เอามาๆ,ๆจะลุ้งแต่ตีสอบูว่าประเด็นตอนเออแบบนี้อีอรี มันดีคนละแบบอะทุกคนแคมอยู่ข้างพี่ไอ้นะหนูตอบได้หมดนะแบบคําถามนู่นนี่นั่นอะไรหนูตอบได้หมดเลยแล้วไม่เคยเงียบด้วยค่ะอืมแต่ว่าบางทีการที่เราพิมพ์ลงในโซเชียลหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่พอเราพิมพ์ไปบุ๊บางทีมันมีคำนับอย่างเรื่องที่แบบอย่างเรื่องที่แบบว่าทําไมไม่ออกมาพูดทําไมไม่ออกมาขอโทษอะไรทุกคนฟังนะคะมันจบไปตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้ว ขอโทษกันจนจบตั้งแต่เจ็บในี้แล้วลตอนนี้นทุกคนเพิ่งจะมารู้แล้วซึ่งพอทุกคนมารู้ปุ๊บหนูก็ยอมรับว่าเออคย,ค,ย,ค,ยคุยกันจริงในช่วงนั้นในช่วงหนึ่งและทำลายก็คือแจ้งไปหมดแล้วส่วนที่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนื่องจากมันมีเรื่องของจํานวนเงินเข้ามาเกี่ยวคนเลยอยากรู้ว่ามันอะไรยังไงแค่นั้นส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็นโมเมนต์ที่ถ่ายกันแลวอยากดูกันแค่สองคนไม่ได้อยากให้ใครดู แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารนณะมันเป็นคลิปที่เป็นโมเมนต์ถ่ายในห้องไม่ได้โป๊เปลือยอะไรส่วนต,ตอนเนี้ยส,ส่วนตอนนี้พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพันันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือเอไอมาตัดต่อเพื่อเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูหรือว่าคนนี้แล้วก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคน <c oughs> เขาใะว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลย, <c oughs> เ,ลยเครียดตรงที่ <c oughs> ลมนุม่ม,ม,มเหลียวหูเสื้อลายหนุยแหลกกูลื่นคุณไม่เสิร์ตหลุดจริง มันเป็นการดิสเคดดิตกันอ่ะมันไม่เซิร์ฟลุดเข้าใจป่ะคุณพี่คุณพี่ช่วยหาคนที่มันเซิร์ฟกว่านี้ได้ไหมแล้วนมออสตอรี oh, ่ <c oughs> ลมนมให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงซุงหน่อยนิดนึงขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาหน่อยได้ไหมขอคน <c oughs> ที่แบบมันตรงปกได้ไหมมันตรงปกกับบนเวทีได้ไหมหนูบอกหนูค้บพูดว่าหนูตรงปกจบ เราก็ทำงานกันนะคะทุกคนเพราะว่าชีวิตเรามันต้องเดินต่อไปเรื่องเกิดขึ้นก็อธิบายให้ฟังแค่นั้นพี่เบอขอบคุณค่ะแต่ว่าคนที่เขาแบบว่าไม่ไม่ต้องการจะรับฟังอะ่ะบางทีคำตอบมันอยู่ในโพสต์หนูนะแต่เขาไม่ต้องการจะรับฟังอะ่ะเขาก็ตั้งคำถามขึ้นมาใหม่หูก็ตอบไม่หมดหรอก เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ได้อดติอะไรเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะฟังคําตอบของเราแต่บางทีถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้คุณหรือคนที่เขาไม่ได้ชอบเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย <c oughs> หนูรู้สึกว่าทุกคนแบบว่าก็แฮปปี้ในส่วนตรงนั้นนะัวันนูนนะคะแฮปปี้ในส่วนตรงนั้นไปแล้วแล้วทุกคนเนี้ยมันมีแบบบา,บางคนบางคนหรือเพจบางเพจเออเอาไปหละกูที่แบบ ไม่ได้สนใจอะไรแบบอยากจะแบบว่าสร้างเรียกกระแสะข่าวอะไรขึ้นมาก็เรียกว่าอย่างเอาคลิปเอาอะไรเก่าๆมาแบบว่ามาเขียนแคปชั่นใหม่มาน่นนี่นั่นอะไรยเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้คนเข้ามาเนี่ยพวกนี้ก็มีแต่ว่าถามว่าเราแบบ เราเราไอ้นี่ไหมเราก็เราก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าหนูคิดว่าคือทุกคนทําอะไรมันก็มันทุกอย่างมันมีผลของการการะทําอย่างเช่นตัวหนูอะไรที่มันเกิดขึ้นมามันดีหรือไม่ดีเราก็ได้รับผลของการการะทาของเราไปแล้วเราก็ยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนพวกนั้นหนูก็แค่คิดว่าเออมันก็เป็นสิ่งที่เขาทําไม่ดีทํากรรมทําอะไรก็มันก็เป็นกรรมของเขาไปเองอะไรเงี้ยทุกวันนี้ทุกคนมูฟออนกันหมดแล้วนะคะ เรื่องความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆมันมันจบไปนั้นแล้วคนแต่ยังคุยกับทุกคนได้เหมือนเดิมพบลาที่สัมพันธ์คุยอยู่บ้านได้ด้วยนะครคือคืออย่างอย่างอย่างเช่นหนูกับพี่ปุ้ยมันเราหองแหลงกันมานานแล้วแต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมเรายังไปกินข้าวนู่นนั่นอะกันได้เหมือนเดิมหรือว่ากับเรื่องน้องเนี้ยเรื่องบอสเนี้ยมันจบกันไปตั้งนานแล้วแต่เราก็ยังทํางานด้วยกันได้เหมือนเดิมเจอหน้ากัเราก็ยิ้มแย้มกินข้าวกันได้เหมือนเดิมค่ะทุกคนหรือแม้กระทั่งแฟนเก่าว่าหนูสิบปีหรือสิบยีสปีสมัยเรียนต่อให้เจอหน้ากันก็ยังทักทายยิ้มแย้มกับเขาได้ปกติเพราะหนูเป็นคนที่ ถ้าเลิกกันดีหนูก็ไม่อยู่เลิกไม่ดีถ้ามันไม่ได้แย่มากอะไรเงี้ยเราก็คุยได้แต่ว่าตอนนี้ก็นะฮะกำลังจะไปอาบน้ำนะฮะอันต้องลงจริงมะอันจะต้องไปอาบน้ำนะฮะคุณพี่ใครจะสร้างข่าวจะอะไรจะตัดอะไรไปลงก็ตัดแบบยาวๆนะคะหรือว่าช็อตไหนที่มันแบบว่าไม่สวยก็ใส่ฟิลเตอร์ทับไปได้ ให้มันสวยให้มันสร้างสร้างอะไรขึ้นมาสร้างด้วยกันให้มันแบบให้มันสวยงามให้มันไม่เป็นการดิดเคดิตกันได้ไหมได้ไหมหรือถ้าจะตัดจะตัดจะตัดต่อขอร้องอ่ะสวยๆเอาหุ่นสวยๆได้ไหม ลำไัยบอกไปไม่ได้จริงๆนะมันไม่จริงใจคือทุกคนหรือว่าหนูจบไปแล้วอ่ะมันทุกคนมันก็แบบเราคุยกันเข้าใจแล้วไงเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันันห้าคือมันมันจบไปแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันหนู็พม่รู้จะไปโกรธจะไปเกลียดใครทาไมอ่ะหนูไม่โกรธไม่เกลียดใครทั้งนั้น โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปเดี๋ยวถอดคนตาก่อนจึงจึงบอโอเคค่ะไปก่อนนะคะทุกคน <c oughs> เขาบอกว่าเปลี่ยนไปจิ้นกับผู้หญิงดีกว่าอย่างนะคะมัน <c oughs> จะเซล <c oughs> พี่โบขอบคุณนะคะเอาฉันจะเอาคนตายก็บไปใส่เจนนี่ฝากไงเดี๋ยวค่อยมาไล่เล่นเล่นเรื่อยๆนะคะพี่พี่หนูไม่ได้ติดหรอกว่าผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอะไรเพราะว่าชีวิตหนูคบมากับทุกเพศแล้ว <c oughs> อันนี้พูดจริงปาแม่ลงกันเถอะบ๊ายบายนะคะทุกคนหนูจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ <c oughs> บายขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ mm hmm. ไปแล้วนะแปลงจริงนะคะคุณจออกี่โ 1>, <10 S 2> 1 1สิบเอ็ดสิบเอ็ดบายบายแล้วเพื่อนๆหลักครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ